นะคะ เนี่ยค่ะ จากตลาดไทคลองถม เหรียญนี้ดูเหมือนไม่สวย นี่เห็นไหมเขาเขียนอย่างนี้เลย ดูสภาพนะคะ เหรียญ 1 บาทปี 2500 ดูก็เป็นเหรียญธรรมดาเหมือนเหรียญไม่สวยเนาะ1 บาท 2505 นะคะมาดูกัน พิเศษอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นเหรียญตรงนะคะเป็นเหรียญถ้าเป็นเหรียญปกติใช่ไหมคะเหรียญ1 บาท 2505 เป็นเหรียญหมุนเวียน ปกติของเหรียญหมุนเวียน หัวกับก้อยเขาจะต้องขึ้นสลับกันใช่ไหมคะ อันนี้ก้อย อย่างนี้ก้อยหัวเขาจะสลับกันแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เหรียญนี้มีพิเศษอย่างนี้ค่ะ อันนี้หัวนะคะแล้วดูกลับมาด้านก้อยปุ๊บเขาจะอยู่ประมาณนี้ป้าน่าจะกลับยังไงจะเห็นชัดๆอย่างนี้เนาะเอาอย่างนี้โอเค จับอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่อยๆสลับหมุน ค่อยๆหมุน เห็นไหมคะเกือบตรงอะค่ะ เกือบตรงแต่ไม่ตรงเหรียญนี้ป้านาถให้เขาไปรู้สึกจะ300 บาทนะคะ น้องเขาน่ารักมากเลยเขามาขายป้านาถที่ตลาดไทมามืดแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้ป้านาถก็เลยบอกให้ไปเพราะป้านาถอันนี้ถ้าขายก็คงไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าเหรียญเขาไม่สวยเหรียญเขาสึกเหรียญเขาเก่าแล้ว แต่เป็นเหรียญที่แปลกก็เอาเก็บไว้คุยกันนะคะ เอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยนะ แบบนี้เขามีนะ คือเหรียญรุ่นนี้เขาผลิตเยอะมากจำนวนผลิตทั้งหมด800 กว่าล้านเหรียญเพราะฉะนั้นนะคะ การที่ผลิตเยอะมันจะต้องมีผิดพลาดมันก็เรื่องปกติ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบจะเรียกว่าเหรียญผิดปกติอะค่ะนะคะเหรียญผิดปกติดูอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยนะคะอันนี้ผิดปกติถ้าเหรียญปกติมาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะ กลับมาเนี่ยค่ะ หัวเขาก็จะต้องลง ก้อยขึ้นหัวลงหัวขึ้นก้อยลงเขาจะสลับกันนะคะตรงกันข้ามกันเลยเนาะเหรียญปกติ ส่วนเหรียญนี้คือเป็นเหรียญไม่ปกติเนี่ยดูก้อยนะคะพอดูด้านหัวเนี่ยเกือบตรงเนาะเอียงนิดเดียวค่ะ สวยใช้ได้ อันนี้ป้านาถรับซื้อนะคะ แบบนี้ป้านาถให้เขาไป300 บาทค่ะเหรียญนี้ก็ถือว่าก็โอเคระดับหนึ่งเพราะป้านาถไม่ได้ขายไม่ได้คิดว่าจะต้องขายบวกกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ คือ เก็บไว้นี่แหละค่ะ เก็บไว้ดูเก็บไว้คุยกัน อันนี้ไม่ได้ตีราคาให้นะคะเขาเอียงน้อยเนี่ยค่ะ นิดเดียว แทบจะไม่มีผล ดูอย่างนี้ไม่เห็นต้องดูอย่างนี้นี่วิธีการดูที่ชัดๆดูอย่างนี้ แน่นอนกว่า เพราะว่ากลับมาพอมือเอียงมือบิด เนี่ยโอเคเนี่ยค่ะถ้าดูอย่างนี้แล้วกันนี่ก้อยแบบนี้กลับมาดูด้านหัวเนี่ยค่ะเอียงนิดเอียงน้อยค่ะน้อยมากไม่มีผลอะไร ก็ปกติปล่อยไป ดูอันนี้อีกเหรียญหนึ่งอันนี้ก็แทบจะไม่มีผลอะไร อันนี้นะคะ ดูก้อยนะคะป้านาถ พอก้อยเขาหัวเขาแหลมใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะทำให้ เป็นเส้นผ่าศูนย์ไอ้เส้นกลางได้ง่าย พอกลับมาดูด้านหัวอึ๊บเนี่ยค่ะเขาน้อยเขาไม่มีผลนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้เป็นราคาเป็นถือว่าเป็นเหรียญปกติไป ค่ะ เหรียญที่ผิดปกติก็คือเหรียญนี้300 บาท อื่นต่ออ่ะดูเหรียญแปลกเหรียญพิเศษไปแล้ว แล้วก็มาดูเหรียญที่ว่าหยิบมาเหรียญอะไรนะคะป้านาก็บอกราคาเลยแล้วกันเนาะ เหรียญ25 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ เหรียญ5 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ15 บาท เมื่อก่อนป้านารับซื้อ20 บาทเท่ากัน แต่ปรากฏว่าเอาไปขายไม่ได้ค่ะ เข้าเนื้อเลยขาดทุน เพราะขาย ได้ประมาณ18 บาท15 18 บาท เพราะเหรียญเขาก็ผลิตเยอะค่ะ แล้วเหรียญเขาเล็กหลอมแล้วก็ไม่ได้เนื้อเนาะค่ะ ก็เป็นว่าเหรียญ2493นะคะ5 สตางค์รับซื้อ15 บาท10 สตางค์20 25 สตางค์20 50 สตางค์20ค่ะ นะคะ เพียงแต่5 สตางค์เท่านั้นที่ราคาต่ำกว่าเหรียญอื่น
ร้านไหนอยู่เพชรบุรี โอ้ไกลอ่ะไปร้านแบงค์ข้าว
50 สตางค์ เหรียญ50 สตางค์รับซื้อเหรียญ
ร้าน
50 สตางค์พ.ศ. 2530นะคะเหรียญ50 สตางค์พ.ศ. 2530ไม่ใช่เหรียญ2เหรียญรวมกันได้50 สตางค์นะคะปี30แบบนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็มีคนเอามาวันนี้เขาเข้าใจผิดค่ะเขาสลับกันเขาเอา25 สตางค์30มาแล้วเอา50 สตางค์42กับ44มา ป้านาบอกเออนั่นแหละสลับกัน สลับเลย50 สตางค์จะต้องเป็น2530 25 สตางค์ก็จะต้องเป็น2542และ2544นะคะ25 สตางค์30แบบนี้ ไม่ใช่นะคะไม่ได้มีราคามีราคาค่ะแต่น้อยนะคะราคาหลักไม่เกิน10 บาท ส่วนปี2500เนี่ยค่ะ5 ตังค์10 ตังค์25 ตังค์50 ตังค์ทั้งหมดนะคะก็รับซื้อเพียง เหรียญละ1 บาทเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นราคา
เขาแล้วก็เอาคนติดต่อหรือเปล่า
เนี่ยค่ะ 25 สตางค์2500นะคะไม่ได้เป็นราคา เหรียญละ1 บาท แล้วก็มาอ่ะอันนี้หยิบเหรียญไหนมาก็บอกเลย2 ยูโร
ตอนไหน
อันนี้ค่ะที่ป้านาบอกว่าปนมากับเครื่องซักผ้าปนกับเครื่องหยอดเหรียญทั่วๆไปนะคะ สังเกตดูเพราะเขาน้ำหนักเขาเท่ากับเหรียญ10 บาทบ้านเราลักษณะก็เหมือน
ทุบอยู่เลยเหรอ
นะคะ ลักษณะก็คล้ายไม่ใช่เหมือน ลักษณะก็คล้ายขนาดก็คล้ายนะคะ เพราะฉะนั้นจะปนอยู่กับเครื่องหยอดเหรียญทั่วๆไปเยอะมาก ใครที่ทำเครื่องหยอดเหรียญน่ะนะคะ ก็จะมีปน ค่ะ เหรียญ2 ยูโรค่ะ รับซื้อเหรียญละ40 บาท อย่างนี้นะคะ2 ยูโรรับซื้อเหรียญละ40 บาท เหรียญเอเปกค่ะ เหรียญที่ระลึก การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก
ไอ้นี่
รับซื้อเหรียญละ
นี่เนี่ย
80 บาท นะคะมี10 บาท2สีที่รับซื้อนะคะ มีเอเปกกับครุฑค่ะ รับซื้อเหรียญละเอเปกกับครุฑเนาะรับซื้อเหรียญละ80 บาทเท่ากันนะคะ อันนี้ป้านาให้เขาไป20 บาทค่ะเหรียญจริงๆเหรียญอันเนี้ยเขาผลิตเยอะนะคะออมสินพี่นาง แต่มีช่วงหนึ่งเขามีกระแสอะไรป้านาก็ไม่รู้นะคะเขาจะมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเขาจะมีราคาถึง200-300 บาท ซึ่งดูแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากค่ะจำนวนผลิตเขา เยอะมากจริงๆนะคะก็ไม่น่าที่จะมีราคาแต่ช่วงสั้นๆนะคะตอนหลังนี่ก็มาสู่สภาวะปกติละก็คือตามพศผลิตน้อยก็แพงผลิตเยอะก็ถูกค่ะ